JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูรุ้งนะคะ วันนี้คุณครูรุ้งจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ วิชาบูรณาการนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปเข้าสู่สาระการเรียนรู้กันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ แต่ก่อนที่จะไปเข้าสู่สาระการเรียนรู้นะคะ คุณครูรุ้งก็มีนิทานจะมาเล่าให้เด็กๆฟังนะคะ เอ๊ะเด็กๆอยากฟังนิทานไหมคะ ถ้าอยากฟังนิทาน ปรบมือ5ครั้ง 1 2 3 4 5 ปรบให้ดังกว่านี้ 1 2 3 4 5 ปรบใหม่อีกที 1 2 3 4 5 ปรบให้ดีกว่าเดิม 1 2 3 4 5 ค่ะเด็กๆไปฟังนิทานกันนะคะ นิทานเรื่อง หมาแพนดี้กับหมีแพนด้า ตอนมั่นใจมั่นใจเห็นไหมคะเด็กๆ นิทานเรื่องนี้เขาพูดถึงความมั่นใจนั่นเองนะคะ เรื่องพี่กุจจีภาพพี่แมงปอนะคะ ค่ะเด็กๆไปฟังนิทานกันเลยนะคะ หมาแพนดี้เป็นเด็กขี้อาย ความมั่นใจไม่ค่อยจะมี ชอบเก็บตัวอยู่ตามลำพัง นอนกรนเสียงดัง คลอกฟี่คลอกฟี่เห็นไหมคะ เจ้าหมาแพนด้าหมาแพนดี้นะคะ เขาก็เป็นเด็กขี้อาย ไม่กล้าแสดงออกนั่นเองนะคะเด็กๆ หมีแพนด้าชอบแสดงออก เห็นไหมคะ ซอกแซกซอกแซกทั้งวี่ทั้งวัน เดี๋ยวก็เต้นรำ เดี๋ยวก็ร้องเพลง เดี๋ยวก็บรรเลงเพลงดนตรีเห็นไหมคะ หมีแพนด้าเขาก็เป็นเด็กที่ชอบแสดงออกนะคะ แตกต่างจากหมาแพนดี้ หมาแพนดี้เขาเป็นเด็กยังไงคะ เด็กขี้อายนั่นเองนะคะ ไปดูกันต่อเลยนะคะเด็กๆ หมีแพนด้ามีความมั่นใจ ฝันและใฝ่อยากตั้งวงดนตรี ชวนพี่ช้างมาเป็นมือกลอง พี่ช้างไต่ตรองก่อนตกลงทันทีเห็นไหมคะ หมีแพนด้าเขาก็ได้มือกลองแล้วเป็นใครคะเด็กๆ เป็นพี่ช้างนั่นเองนะคะ จากนั้นหมีแพนด้าไปหาพี่ลิง มาเป็นมือฉิ่ง สนไหมคุณพี่ พี่ลิงแสนดีใจ ตีไม่ได้แต่จะต้องลองสักที เห็นไหมคะ พี่ลิงเขาก็ไม่ถนัดตีฉิ่งหรอกนะคะ แต่เขาก็จะไปลองทำดู เขาจึงตกลงหมีแพนด้าว่าเขาจะไปเป็นมือฉิ่งให้กับหมีแพนด้าด้วยนะคะ จากนั้นหมีแพนด้า พี่ช้าง พี่ลิง ชวนพี่กระทิงมาเล่นเบสไหมพี่ กระทิงบอกเล่นเบสไม่ได้ ขอเปลี่ยนได้ไหม ขอเล่นไวโอลินถนัดดี เป็นยังไงคะเด็กๆ พี่กระทิงเขาชอบสีไวโอลินนั่นเองนะคะ เขาไม่ถนัดที่จะไปเล่นเบสค่ะเด็กๆ พี่กระทิงเขาก็ตกลงที่จะเข้าร่วมวงดนตรีกับหมีแพนด้าด้วยนะคะ หมีแพนด้า พี่ช้าง พี่ลิง พร้อมพี่กระทิง เดินทางไปหาชะนี มาเล่นเบสให้วงเราได้ไหม ชะนีบอกสบายมาก เล่นได้ถนัดดี เห็นไหมคะ ชะนีเขาชอบเล่นเบส เขาจึงตกลงไปอยู่ในวงดนตรีนี้ด้วยนะคะ และแล้วหมีแพนด้าก็ตั้งวงดนตรีได้ แล้วทั้งหมดก็ลองซ้อมเพลง บรรเลงเสียงสุดเหวี่ยงเต็มที่ หมีแพนด้าเป็นยังไงคะ เขาเป็นนักร้องนำของวงนะคะ หมีแพนด้าจึงร้องเพลงออกไป แต่เพื่อนๆในวงเป็นยังไงคะเด็กๆ โอ้ยไม่เพราะเลยหมีแพนด้าร้องเพลงไม่เพราะเลย จะทำยังไงดีคะ ในเมื่อหมีแพนด้าเขาเป็นคนตั้งวงดนตรี แต่เขามีเสียงที่ไม่เพราะเลย จึงไม่เหมาะกับการร้องเพลงนะคะ และพี่ช้างบอกว่าเสียงของหมีแพนด้าฟังไปฟังมาเหมือนเสียงไม่เพราะเลยสิ้นดี เหมือน เพื่อนในวงไม่ชอบเสียงหมีแพนด้าเลย เพราะว่ามันไม่เพราะนั่นเองนะคะ เพื่อนในวงยกมือเห็นด้วย จะไปหานักร้องที่ไหนดีนะ ที่มีเสียงดีกว่าหมีแพนด้า หมีแพนด้าไม่เหมาะจริงๆ ต้องยอมรับด้วยนะครับ พอพี่ช้างบอกไปแล้ว ชะนี ลิง กระทิง หมีช้าง เสียงร้องเหมือนเสียงครางไม่น่าจะดี สมาชิกในวงช่วยกันคิดคิด ใครจะมีสิทธิ์เป็นนักร้องนำของวงดนตรีเรานะ ไม่มีใครเสียงเพราะเลย ใครจะมาเป็นนะเด็กๆไปช่วยกันดูนะคะ ไปดูกันนะคะว่าใครจะเป็นนักร้องนำของวงนี้นะคะ ขณะที่ทุกคนนั่งเอามือเท้าคาง พลันมีเสียงดังมาจากลำธาร ทุกคนย่องย่องย่องไป นั้นใครอาบน้ำ พรำเพลงเสียงดีจังเลย พี่ช้าง พี่หมี พี่ลิง พี่กระทิงนะคะ เขาก็ย่องย่องไปดูนะคะ ว่าเสียงใครร้องเพลงนะ ทำไมถึงไพเราะเช่นนี้ เด็กๆคิดว่าเป็นเสียงของใครคะ อ้าว เราไปดูกันนะคะว่าเป็นเสียงของใคร ใช่แล้วค่ะเด็กๆ เป็นเสียงของหมาแพนดี้เด็กขี้อายนั่นเองนะคะ หมาแพนดี้สะดุ้งเขินอาย เมื่อใครๆมาแอบฟังเสียงถึงที่ มาเป็นนักร้องให้วงเราไหม อย่ามัวแต่อาย เริ่มมั่นใจเสียที หมีแพนด้าและหมาแพนดี้ หมาแพนดี้จะตอบอย่างไรคะ อ้าว ในที่สุดหมาแพนดี้เขาก็เลิกเป็นเด็กขี้อายนะคะ เขาจึงตอบตกลงไปเป็นนักร้องของวงดนตรีของหมีแพนด้านะคะ ในที่สุดหมาแพนดี้เขาก็ทำได้นะคะ มีความมั่นใจในการที่จะไปร้องเพลง ก็เลยเป็นการแสดงออกที่ดีนะคะ ถ้าเด็กๆมีพรสวรรค์ทางด้านไหนนะคะ เด็กๆก็ควรแสดงออกมานะคะ ไม่ต้องอายนะคะ ค่ะเด็กๆสำหรับนิทานเรื่องนี้นะคะ ก็ได้จบลงแล้วนะคะ ถ้าเด็กๆอยากทำอะไร ก็ให้ทำด้วยความมั่นใจและก็ให้เป็นเด็กกล้าแสดงออกนะคะ ค่ะเด็กๆต่อไปนะคะมาเข้าสู่สาระการเรียนรู้กันนะคะ วันนี้คุณครูรุ้งจะพาเด็กๆไปทบทวนวิชาบูรณาการนะคะ ค่ะเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันได้แล้วค่ะ ค่ะให้เด็กๆนะคะ โยงเส้นจับคู่ภาพความสัมพันธ์กันนะคะ ค่ะเด็กๆมาดูที่รูปภาพแรกกันเลยนะคะ เป็นรูปหนูนะคะ เด็กๆคิดว่า หนูเขาชอบกินอะไรคะ ระหว่างภาพแรก เนย ภาพที่สองไก่ ภาพที่สามอาหารกระป๋องนั่นเอง เด็กๆคิดว่าเป็นภาพใดคะ ให้เด็กๆคิดคำตอบไว้ในใจ แล้วเราจะไปเฉลยพร้อมๆกันนะคะ เรามาเฉลยพร้อมๆกันเลยนะคะ หนูเขาชอบกินเนยนั่นเองนะคะ ใครตอบถูกบ้างคะ เด็กๆยกมือขึ้นค่ะ เก่งมากเลยนะคะ ปรบมือให้ตัวเองด้วยนะคะ ค่ะเด็กๆต่อไปมาดูรูปภาพต่อไปนะคะ เป็นรูป อะไรคะเด็กๆรู้จักไหม รูปแปรงสีฟันนั่นเองนะคะ เด็กๆคิดว่าแปรงสีฟันควรใช้คู่กับรูปภาพใดคะ รูปภาพแรกเป็นรูปเล็บมือ รูปภาพที่สองเป็นรูปหูนะคะ ส่วนรูปภาพที่สองเป็นรูปฟัน เด็กๆคิดว่าแปรงสีฟันควรใช้คู่กับรูปภาพใดคะ ค่ะให้เด็กๆคิดคำตอบไว้ในใจนะคะ ค่ะเด็กๆเรามาดูเฉลยกันนะคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ รูปฟันนั่นเองนะคะ เพราะว่าแปรงสีฟันเขาใช้คู่ กับฟันก็คือการแปรงฟันของเด็กๆนั่นเองนะคะ ใครตอบถูกบ้างคะ ปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ ค่ะเด็กๆต่อไปมาดูรูปภาพกันต่อเลยนะคะ เป็นรูป กบเหลาดินสอนะคะ เด็กๆคิดว่ากบเหลาดินสอควรใช้คู่กับรูปภาพใดคะ รูปแรกนะคะเป็นยางลบ รูปที่สองเป็นดินสอ รูปที่สามเป็นลวดเสียบกระดาษนะคะ เด็กๆคิดว่า กบเหลาดินสอควรใช้คู่กับ อะไรคะ ค่ะให้เด็กๆคิดคำตอบไว้ในใจนะคะ แล้วจะไปดูเฉลยพร้อมๆคุณครูรุ้งเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ก็คือกบมีไว้เหลาดินสอนั่นเองนะคะ ใครตอบได้ถูกต้องบ้างคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเอง 5 ครั้งเลยนะคะ ค่ะเด็กๆมาดูรูปภาพต่อไปนะคะ เอ๊ะเด็กๆเคยเห็นบุคคลนี้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เขาคือนักดับเพลิงนั่นเอง เด็กๆคิดว่า นักดับเพลิงเขาใช้ยานพาหนะชนิดใดคะ รูปภาพแรกเป็นรูปภาพรถยกของนะคะ ส่วนรูปภาพที่สองเป็นรูปรถพยาบาล ส่วนรูปภาพที่สามสีแดงเป็นรถดับเพลิง เด็กๆคิดว่า รถคันใด ที่เป็นยานพาหนะของนักดับเพลิงคะ ให้เด็กๆคิดคำตอบไว้ในใจเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเฉลยพร้อมๆกันนะคะ มาดูเฉลยกันเลยนะคะ เด็กๆคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ก็คือรถสีแดงนั่นเองนะคะ เป็นรถดับเพลิง เจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะคะ เขาก็จะใช้รถดับเพลิงคันนี้นะคะ เวลาที่มีเหตุการณ์ ไฟไหม้นะคะ เด็กๆเคยเห็นไหมคะ ค่ะ ใครตอบถูกบ้างคะ ปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ ค่ะเด็กๆต่อไปนะคะ มาดูรูปภาพต่อไปนะคะ เป็นรูปถุงมือนั่นเองนะคะ เด็กๆคิดว่าถุงมือควรใช้กับอวัยวะส่วนใดของร่างกายเราคะ ไว้สวมใส่อวัยวะส่วนใดคะ รูปภาพแรกเป็นรูปมือ รูปที่สองรูปตา รูปที่สามเป็นรูปเท้า เอ๊ะเด็กๆคิดว่าภาพใดคะ ให้เด็กๆคิดคำตอบไว้ในใจนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเฉลยพร้อมๆกันนะคะ คำตอบมาแล้วนะคะ เด็กๆก็คือถุงมือใช้กับมือนั่นเองนะคะ เพราะว่าถุงมือใช้สวมมือนะคะ ก็คือถุงมือใช้ กับอวัยวะบนร่างกายของเราก็คือมือของเรานั่นเองนะคะ ใครตอบถูกต้องบ้างคะ ยกมือขึ้นสูงๆเลย แสดงว่าเก่งมากๆเลยนะคะ ค่ะเด็กๆมาดูรูปภาพต่อไปนะคะ เด็กๆมาดูรูปภาพความสัมพันธ์กันนะคะ ค่ะเด็กๆเวลาเด็กๆใส่ ถุงเท้าเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเด็กๆต้องไปใส่อะไรคะ ใส่อะไรคู่กับถุงเท้าคะเด็กๆ ภาพแรกเป็นภาพหมวก ภาพที่สองแหวนนะคะ ส่วนภาพที่สามเป็นรองเท้า เด็กๆคิดว่าภาพใดมีความสัมพันธ์กันคะ ค่ะให้เด็กๆคิดคำตอบไว้ในใจนะคะ แล้วไปดูเฉลยพร้อมๆกันเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆคำตอบที่ถูกต้องนะคะก็คือ รองเท้านั่นเอง ใครตอบรองเท้าเหมือนคุณครูรุ้งบ้างคะ แสดงว่าตอบได้ถูกต้องค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ ค่ะเด็กๆมาดูรูปภาพต่อไปนะคะ เป็นรูปแม่ไก่นะคะ เอ๊ะแม่ไก่เขาตามหาลูกไก่ แล้วลูกไก่อยู่ในรูปภาพใดคะ ลูกเขาควรจะมีลักษณะแบบไหนคะเด็กๆ ภาพแรกเป็นรูปหอยทาก ภาพที่สองเป็นรูปแมว ภาพที่สามเป็นรูปลูกเจี๊ยบนะคะ เด็กๆคิดว่า ภาพใดเป็นลูกของแม่ไก่นะคะ ให้เด็กๆคิดคำตอบไว้ในใจนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเฉลยพร้อมๆกันนะคะ มาดูเฉลยกันเลยนะคะ เด็กๆ ใช่แล้วค่ะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ลูกเจี๊ยบนั่นเอง ตัวสีเหลืองนะคะ เขาเป็นลูกของแม่ไก่ตัวนี้นะคะ ใครตอบเหมือนคุณครูรุ้งบ้างคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองด้วยนะคะ ค่ะเด็กๆต่อไปนะคะ เป็นรูปภาพ ร่มนะคะ เด็กๆคิดว่าเราควรกางร่มเวลาไหนคะเด็กๆ มาสังเกตที่รูปภาพนะคะ รูปภาพแรกเป็นรูปพระอาทิตย์นะคะ ส่วนรูปภาพที่สองเป็นรูปภาพสายรุ้งนะคะ ส่วนรูปภาพที่สามเป็นรูปฝนตกนะคะ ฝนตกแรงมากเลย เด็กๆควรทำยังไงคะ เด็กๆคิดว่าภาพใดที่สัมพันธ์กับร่มคะ ให้เด็กๆคิดคำตอบไว้ในใจนะคะ แล้วเราจะไปเฉลยพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆมาดูคำตอบกันเลยนะคะ ภาพที่สัมพันธ์กันก็คือ เวลาฝนตกเราต้องกางร่มนั่นเองนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เราได้เป็นหวัดนั่นเองนะคะ ร่มก็ใช้เวลาฝนตกนะคะ เพื่อป้องกันเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในหน้าฝนนั่นเองนะคะ ใครตอบถูกต้องบ้างคะเด็กๆ ปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ ค่ะเด็กๆมาดูรูปภาพต่อไปนะคะ เป็นรูป จุกนมนะคะ เป็นจุกหลอกนะคะ เด็กๆคิดว่า บุคคล คนไหนที่ใช้แบบนี้คะ ให้เด็กๆดูความสัมพันธ์กับภาพด้านล่างนะคะ ภาพแรกเป็น คนแก่นะคะ ส่วนภาพที่สองเป็นเด็กเบบีตัวเล็กๆนะคะ ส่วนภาพที่สามเป็นรูปสุนัข เด็กๆคิดว่าภาพใดที่ควรใช้อุปกรณ์จุกนมนี้คะ ให้เด็กๆคิดคำตอบไว้ในใจนะคะ ค่ะเด็กๆมาดูเฉลยกันเลยนะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ใช้กับเบบีตัวเล็กๆนะคะ หรือใช้กับน้องตัวเล็กๆนั่นเอง เขาจะชอบดูดจุกนมแบบนี้นะคะ ใครตอบถูกต้องบ้างคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ค่ะเด็กๆต่อไปมาดูรูปภาพกันต่อเลยนะคะ รูปภาพดวงตา เด็กๆคิดว่า ภาพที่อยู่ด้านล่างมีความสัมพันธ์กับดวงตาไหมคะ เอ๊ะ ดวงตาเราควรใช้อุปกรณ์สิ่งใดคะ เด็กๆไปสังเกตภาพด้านล่างนะคะ รูปแรกนะคะเป็นสร้อยคอ รูปที่สองเป็นแว่นตา รูปที่สามเป็นกระเป๋า เด็กๆคิดว่า อุปกรณ์ชนิดใดที่ใช้กับดวงตาคะ ให้เด็กๆคิดคำตอบไว้ในใจนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเฉลยพร้อมๆกันค่ะ ค่ะเด็กๆคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ก็คือแว่นตานั่นเองนะคะ ภาพความสัมพันธ์กันก็คือ แว่นนะคะใช้สำหรับใส่กับดวงตานั่นเองนะคะ ค่ะใครตอบถูกต้องบ้างคะเด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองด้วยนะคะ ค่ะเด็กๆสำหรับการเรียนรู้ก็ได้จบแล้วนะคะ ต่อไปคุณครูรุ้งจะพาเด็กๆไปทำการบ้านกันนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเตรียมตัวทำการบ้านกันได้เลยค่ะ ค่ะให้เด็กๆหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะคะ เป็นหนังสือเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็กปฐมวัยหนึ่งนะคะ ให้เด็กๆหยิบเตรียมมาไว้รอเลยนะคะ จากนั้นนะคะให้เด็กๆเปิดไปที่หน้าที่ 20 นะคะ ค่ะเปิดไปเรียบร้อยหรือยังคะ ก็จะเห็นเป็นรูปภาพแบบนี้นะคะ เขาบอกว่าจับหูคู่กัน ให้นักเรียนนะคะ ลากเส้นโยง จับภาพหูที่เหมือนกัน ให้เด็กๆมาสังเกตภาพของหูสัตว์นะคะ รูปภาพแรกเลยเป็นรูปภาพสีดำ หูสีดำนะคะ ควรโยงไปที่ หูส่วนไหนข้างล่างนะคะ โยงไปคู่กับภาพข้างล่าง เด็กๆคิดว่าหูภาพใดนะคะที่เหมือนกันนะคะ ส่วนรูปภาพที่สอง มีสีดำและสีน้ำตาล เด็กๆคิดว่ารูปภาพใดที่เหมือนกันคะ ให้เด็กๆไปสังเกตแล้วโยงนะคะ ส่วนรูปภาพที่สามเป็นหูสีชมพู ให้เด็กๆโยงไปรูปภาพที่เหมือนกันนะคะ จากนั้นเป็นรูปภาพสุดท้ายรูปที่สี่เป็นหูของคนนะคะ เด็กๆคิดว่าภาพใดที่เหมือนกันก็ให้เด็กๆโยงไปได้เลยนะคะ ค่ะถ้าเด็กๆโยงเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โยงเส้นจับรูปภาพหูที่เหมือนกันเรียบร้อยแล้ว ให้เด็กๆมาสังเกตเลข2อาราบิกนะคะ จะอยู่ที่ด้านล่างนะคะ แต่ก่อนที่จะเขียนให้เด็กๆมาดูคุณครูรุ้งก่อนนะคะ วิธีการเขียนที่ถูกต้องจะเป็นแบบไหนเด็กๆมาดูก่อนเขียนนะคะ ค่ะเด็กๆมาดูพร้อมกันนะคะ วิธีการเขียนเลข2อาราบิกที่ถูกต้องนะคะ เด็กๆควรเริ่มจาก ที่คุณครูรุ้งทำไว้ที่เป็นเลข1นะคะ เราเริ่มลากจากเลข1ตามลูกศรโค้งไปเลยนะคะ ไปหาเลข2จากเลข2แล้วก็ ลากยาวลงมาเลยนะคะ มาถึงเลข3จากนั้นให้ลากไปทางขวามือ เป็นเส้นตรงตามแนวนอนนะคะ ก็จะเป็น แบบนี้นะคะ ให้เด็กๆสังเกตที่ลูกศรนะคะ แล้วให้เด็กๆลากตามได้เลย วิธีการเขียนที่ถูกต้องนะคะ ควรเริ่มจากด้านบนนะคะ ถ้าเริ่มจากด้านล่างแสดงว่าผิดวิธีนะคะ ค่ะให้เด็กๆไปเริ่มเขียนได้เลยค่ะ ค่ะเด็กๆทำการบ้านกันเสร็จหรือยังคะ ค่ะ ก็มาดูของคุณครูรุ้งนะคะ ก็ได้ทำเป็นตัวอย่างให้เด็กๆดูนะคะ วิธีการลากเส้นจับคู่ภาพหูนะคะ ภาพแรกคุณครูรุ้งได้ใช้เส้นสีดำโยงไปหาหูสีดำนะคะ ส่วนภาพที่สองคุณครูรุ้งได้ใช้เส้นสีส้มนะคะ ก็คือโยงภาพที่เหมือนกันนั่นเอง ภาพที่สามคุณครูรุ้งได้ใช้เส้นสีฟ้านะคะ โยงไปหาหูสีชมพูที่เหมือนกันนะคะ ส่วนภาพสุดท้ายคุณครูรุ้งได้ใช้เส้นสีแดงนะคะ โยงไปหาภาพหูที่เหมือนกันนั่นเองนะคะ จากนั้นให้เด็กๆมาเขียนเลข2อาราบิกนะคะ ให้ถูกต้องนะคะ โดยการเริ่มเขียนจากด้านบน เราจะไม่เขียนจากด้านล่างนะคะ ถ้าเขียนจากด้านล่างก่อน แสดงว่าผิดนะคะ วิธีที่ถูกต้องก็คือ เขียนจากด้านบนแล้วลากลงมาด้านล่างนะคะ ค่ะสำหรับการบ้านนะคะ ให้เด็กๆทำกันทุกคนนะคะ วิธีส่งการบ้านก็คือ ส่งมาที่คุณครูประจำชั้นของเด็กๆเอง ห้องแตงโมก็ส่งไปที่คุณครูประจำชั้นของเด็กๆเองก็คือ คุณครูเฟื่องนั่นเองนะคะ ส่วนห้องส้มโอ ก็ส่งมาที่คุณครูรุ้งนะคะ ค่ะให้เด็กๆทำการบ้านส่งกันทุกคนนะคะ เพื่อที่คุณครูจะได้ตรวจความถูกต้องนะคะ แล้วก็ประเมินพัฒนาการเรียนรู้ให้กับเด็กๆด้วยนะคะ อย่าลืมทำการบ้านส่งกันนะคะ ค่ะเด็กๆสำหรับการเรียนรู้ของเราวันนี้นะคะ ก็ได้จบลงแล้วนะคะ ให้เด็กๆไปฝึกทบทวนด้วยนะคะ เพราะช่วงนี้ใกล้จะถึงวันสอบของเด็กๆแล้วนะคะ ค่ะ ก่อนจากกันวันนี้คุณครูรุ้งก็มีความห่วงใยเช่นเคยนะคะ จะมาฝากถึงเด็กๆนะคะ ก่อนออกจากบ้านเด็กๆควรสวมอะไรคะ สวมแมสนะคะ หรือถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็ไม่ควรออกนอกบ้านนะคะ ช่วงนี้ เพราะว่ามีโรคระบาดนะคะ ให้เด็กๆหมั่นล้างมือบ่อยๆ แล้วก็รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ค่ะเด็กๆสำหรับการเรียนรู้วันนี้ก็ได้จบลงแล้วนะคะ แล้วพบกับคุณครูรุ้งใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เด็กๆสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day. And